ทีเนี้ยประเด็นคือสิ่งที่กกต.พูดออกมาเนี่ยมันจะโยงมาถึงเรื่องของสีสันการนับคะแนน
ค่ะ อืม
และบัตรดีบัตรเสีย
ค่ะ
ซึ่งประเด็นก็คือว่า
อืม
บัตรดีบัตรเสียเนี่ยเมื่อวานนอกจากที่น่าน
ค่ะ อืมอืม
นอกจากที่พะเยา
ค่ะ
ยังมีที่หลายคนตั้งเป็นอาณาจักรใหม่
เออเออ
ประเทศคลองหก นะก็มันมีข่าวว่า
แซบอยู่
เนี่ยคุมผ้าคุมอะไรกัน
ค่ะ
จนต้องแบบต้องให้คนเขาไปกดดันน่ะ
อืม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 
เพื่อให้เปิด
เออ
ซึ่งมันกลายเป็นว่าพอตรงนั้นน่ะมันก็หายความเคลือบแคลงไปแล้ว
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยคุณผู้ชมถ้าทีมงานขึ้นภาพมาได้เดี๋ยวแค่อยากจะชวนคุณผู้ชมตั้งข้อสงสัยกันเพราะว่า
อืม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  อืมอืม ค่ะ
จากที่เราเห็นการเลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าในมุมของกกต.เนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ค่อนข้างทำผลงานได้เป็นที่ประจักษ์
อ่า
นะ
อืมอืม
ยังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมตอบเสียงในหัวตัวเองแต่เอาเป็นว่าจนถึงณตอนนี้กกต.ยังไม่เปิดให้คอมเมนต์
ค่ะ อ๋อ ค่ะนะแต่ว่าหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะรวบรวม
นะ
8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่คุณไก่บอกอะพอเราได้เห็นภาพผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียซะเป็นส่วนใหญ่นะคะมันก็เกิดความคลางแคลงใจดังนั้นถ้าความแคลงใจนี้นะคะได้ถูกแบบคลี่คลายด้วยการชี้แจงอันเนี้ยมันก็น่าจะสบายใจทุกๆฝ่ายไม่ว่า
ครับ ตอบหน่อย
voter หรือว่าคนที่ออกไปใช้สิทธิ์เนี่ยจะเลือกพรรคใดเลือกใครก็ตาม
นั่นแหละสิ่งที่ผมแค่จะพูดต่อคืออย่างนี้คุณผู้ชมคือมันมีภาคประชาสังคมที่ออกไปช่วยตั้งแต่เรื่องของเลือกตั้ง62และเลือกตั้ง66และ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะก็คือในมุมของเว็บไซต์โหวต62 ก็จะมีอาสาภาคประชาสังคมไปถ่ายรูปบัตรลงคะแนนใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเทียบเคียงกัน
อืม ค่ะ อืมอืมค่ะ อืมอืม
ทีเนี้ยมันก็มีการเทียบเคียงกันคือถ้าคุณเข้าเว็บไซต์โหวต62 คุณจะเห็นว่าเขาจะมีคะแนนให้ขึ้นอยู่2ชุด
ค่ะ อืม
คือขึ้นโดยอาสาสมัคร
อ่ะ
และขึ้นโดยกกต.
อ่ะ
ผลปรากฏคือถ้าเป็นคะแนนโดยโหวต
อืม
62นะ
อืมอืมแอบดูไปด้วยอืม
เดี๋ยวคุณนุ่นนี่อันนี้เนี่ย โทษนะคุณผู้ชมคอมมันมีอยู่เครื่องเดียว
ค่ะ <chuckles>
มันต้องแบ่งกันดูโอเคไหมคือถ้าเนี่ยคุณลูกน้ำ
อ่ะเห็น
ดูไปกับผมเนี่ย
ค่ะ
สมมุติเนี่ยถ้าเป็นของภูมิใจไทยถ้าเป็นโหวต 62จะได้
อืมอืม ค่ะ
184ถ้าเป็นคะแนนของจากกกต.ได้194 มันต่างกันอยู่10ที่นั่ง
อืม อืมอืมอืม
พรรคประชาชนเนี่ยจะอยู่ที่149ถ้าจากโหวต
ค่ะ
62ถ้าเป็นจากตัวกกต.จะ116ต่างกัน33ที่นั่ง
อันนี้ต่างกันขึ้นมาเยอะกว่าละอืมอืม
ภูมิใจไทยต่างแบบต่างขึ้น
อืมอืมอืม
ทางพรรคประชาชนต่างแบบต่างแบบลดลง
อืมค่ะ อืม
ทีนี้ทางเพื่อไทยโหวต62บอกได้60ทางกกต.
อ่ะ
บอก76อันนี้เพื่อไทยบอกเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
อันนี้คือของเพื่อไทยเพิ่มขึ้น
อืม
กล้าทำ52 จากโหวต
อ่ะ ค่ะ
62ตัวกกต.บอก 57มันเพิ่มขึ้น 5 แต่ก็ต่างหมดเลยประชาธิปัตย์20จากโหวต62
อืม แต่ก็ต่างหมดเลยอืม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 
22เป็นของคะแนนทั้งประเทศก็คือจากกกต.เพิ่มขึ้น
อืม
มันกลายเป็นว่าคะแนนจากโหวต62ไปยังคะแนนกกต.เนี่ยทุกพรรคเพิ่มขึ้นหมด
ค่ะ อืมอืม
ยกเว้นพรรคประชาชน ทีนี้มันก็กลายเป็นว่าในมุมของการจัดตั้งรัฐบาลสมมุติว่า
อืม
เราต้องยืนยันเอาคะแนนกกต.เป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าเอาคะแนนกกต.เป็นหลักมันจะหมายความว่า
อืมอืม
โอ้โหภูมิใจไทยกับกล้าทำ
อืมอืมอืม ค่ะ
เขาไปได้ด้วยกันแน่นอน
อืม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 
ทีนี้มันกลายว่าพรรคตัวแปรเนี่ย 250เนี่ยคุณลูกน้ำว่ามันแอบเหนื่อยไหม
นะสูตรจะออกมาเป็นสูตรไหน
ยังไม่รู้แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณจำไปได้ในช่วงเลือกตั้ง 62ตอนนั้นเนี่ยพรรคปัดเศษขึ้นมาเนี่ยคือขาดประชุมไม่ได้สักครั้งเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันปริ่มเกินเพราะรอบนี้เนี่ยมันหมายความว่าถ้าภูมิใจไทยกับกล้าทำเหมือนยืนพื้นแล้ว เขาจะไปเอาใครเข้ามาคือถ้ามันเกิน250แล้วคิดว่าจะเกินมาสักเท่าไหร่270ไหม
ค่ะ ค่ะ
หรือ280ไหม เอาที่มันรู้สึกว่าพอดีและไม่มีต้นทุนทางการเมืองที่สูงไป
เดี๋ยวดิฉันรอดูแล้วกันดิฉันตกเลข
อุ้ยไม่ขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า
นะคะ ค่ะ
รอผลอย่างเป็นทางการจากกกต.เพราะตอนนี้ยังนับไม่หมด
ใช่ท้ายที่สุดนะกกต.ก็ได้ออกมาขอบคุณทุกคนที่ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ 8 กุมภาพันธ์นะคะ
แค่นี้แหละ นะ